สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Reviewwa Channel กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ยังลังเลอยู่นะครับว่าจะเลือก P30 Series เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Pro หรือว่า ตัว P30 ธรรมดานะครับผมวันนี้เนี่ยผมเอาคำนวณเจ้า P30 เนี่ย ว่าของค่ายไหนนะครับผมว่า โปรเป็นยังไงนะครับแล้วค่ายไหนเนี่ยที่โปรไหนเนี่ยจ่ายเงินน้อยที่สุดนะครับนะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามารวมกันส่วนที่ใครที่ยังไม่เคยดูที่ผมคำนวณของ P30 ไว้เดี๋ยวผมจะทิ้งตัว i ไว้ให้ด้านข้างนี้นะครับผมก็สามารถไปดูได้ถ้าใครเนี่ยต้องการที่จะซื้อตัว P30 Pro นะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น P30 ธรรมดานะครับผมซึ่งราคาเปิดตัวของเจ้า P30 ธรรมดาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 21,990 นะครับส่วนเรื่องสเปคอะไรเนี่ยก็ไปหาดูกันตามช่องอื่นๆที่เขารีวิวกันนะครับผมจะพูดถึงเรื่องราคาอย่างเดียวเลยนะครับราคากับ promotion อย่างเดียวเลยแล้วต้องย้ำนะครับว่า promotion ราคา promotion ที่ผมบอกเนี่ยเขาบอกว่าจะมีถึงแค่วันที่ 8 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งหลังจากวันที่ 8 เมษายนเนี่ยราคาเนี่ยมันอาจจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่า ราคาเนี่ยมันจะ ถูกหรือแพงขึ้นแต่ผมเข้าใจว่าราคาช่วงเปิดตัวเนี่ยน่าจะเป็นราคาที่ดีที่สุด นะครับส่วนหลังจากนี้เนี่ยราคาอาจจะขยับตัวขึ้นนิดหน่อยนะครับอาจจะบวกลบ 1,000 ถึง 2,000 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมอาจจะมาทำรีวิวแล้วก็คำนวณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทีนี้เนี่ยมาดูกันสำหรับเจ้าตัว P30 ตัวนี้นะครับผมสำหรับโอเปอเรเตอร์เจ้าแรกนะครับก็ราคาเปิดตัวนะครับแน่นอนอยู่ที่ 21,990 เท่ากันทุกเจ้านะครับก็ สำหรับราคาโปรนะครับสำหรับโอเปอเรเตอร์เจ้าแรกเนี่ยราคาจ่ายที่น้อยที่สุดเนี่ยอยู่ที่ 10,990 บาทนะครับผมโดยคุณต้องใช้โปรขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่รายเดือนเดือนละ 1,299 บาทและต้องจ่ายค่าล่วงหน้าเนี่ยทั้งหมด 5,000 บาทนะครับ ซึ่ง 5,000 บาทเนี่ยมันจะเอาไปเป็นส่วนลดรายเดือนทั้งหมด 10 เดือนนะครับผมเพราะนั้นเนี่ย มันก็จะลดรายเดือนไปทั้งหมดเดือนละ 500 ถูกนะครับอันนี้ยังตามกันทันอยู่นะหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็เอารายเดือนที่หักค่าล่วงหน้าก็หมายว่าเอา 1,299 ตัวนี้หัก 500 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะเหลือจ่ายรายเดือนเนี่ยอยู่แค่799 บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว promotion นี้นะซึ่งเมื่อรวม VAT แล้ว VAT อีก56 บาทเนี่ยรวมแล้วเนี่ยคุณต้องจ่ายรายเดือนอยู่ที่855 บาท เพราะนั้นเนี่ยถ้าคิดเลขที่ 10 เดือนนะครับคิดที่ 10 เดือนก่อนเพราะว่า 10 เดือนมันหักลบ ค่า promotion ไปแล้ว 10 เดือนเนี่ยค่าบริการเนี่ยคุณจะจ่ายไปทั้งหมด 8,549 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย10 เดือนรวมค่าเครื่องค่าจ่ายล่วงหน้าที่คุณจ่ายไปอยู่ที่ 24,539 บาท นะครับนี่นะครับสำหรับ เจ้า promotion ตัวนี้ แต่นะครับผมอันนี้เนี่ยผมก็คิดถึงว่าวันแรกเนี่ยคุณเดินไปที่ศูนย์เนี่ยคุณซื้อเครื่องราคาเต็มเลยบอกว่าต้องการใช้โปรนี้แล้วคุณหิ้วเครื่องออกไปเนี่ยคุณได้ราคาที่เท่าไหร่ก็คือคุณต้องจ่ายอยู่ที่ 15,990 นะครับ ส่วนไอ้2เดือนช่องตัดมาเนี่ยก็คือว่า เนื่องจากว่า promotion เนี่ยมันอยู่ได้แค่ โทษทีครับไม่ใช่ promotion เนี่ยเวลาคุณซื้อเครื่องเนี่ยคุณต้องใช้ทั้งหมดเป็นเวลามีสัญญาเนี่ยผูกกับเขาเนี่ยเป็นเวลา1ปีนะครับหมายความว่า คุณต้องจ่ายเต็มเนี่ยขั้นต่ำของเขา1299เนี่ยก็คือต้องจ่ายอีก2เดือนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดเป็นเงินได้ทั้งหมด 2,780 บาทอันนี้เนี่ยคือบวก VAT อะไรเรียบร้อยนะครับจาก1299นะครับก็คือบวก VAT เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าเครื่องทั้งหมดเลยรวมค่าบริการนะครับ1ปีนะครับผมจะอยู่ที่ 27,319 บาท นะครับก็คือไอ้ตัวเลขตัวนี้เนี่ยเกิดจากการที่เอา ราคาเครื่องโปรนะครับ บวกกับค่าจ่ายล่วงหน้า นะครับบวกกับ เดือนทั้งหมด10เดือนนะครับรายเดือนทั้งหมด10เดือนแล้วก็ ตรงนี้ ครับเอาพูดง่ายๆก็คือ วันแรก เอาค่าใช้จ่ายของ10เดือนตัวนี้บวกอีก2เดือนว่าโทษทีครับเอาค่าใช้จ่าย10เดือนเนี่ยบวกอีก2เดือนคือจะบวกยังไงก็ได้แหละแต่มันตัวเลขออกมาเนี่ยเท่ากับ 27,319 บาทนะครับนี่ก็คือค่าเครื่องพร้อมค่าบริการ1ปีที่คุณต้องเสียนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนต่างค่าเครื่องกับค่าโปรนะครับก็ ตัวนี้ส่วนต่างตัวนี้เนี่ยก็คืออยู่ที่ 5,329 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ถ้าเอาส่วนต่างนี้มาเฉลี่ยเป็นรายเดือน12เดือนเนี่ยจะอยู่ที่เดือนละ444บาท ถามว่าทำไมต้องเอามาเฉลี่ยตรงนี้ก็เป็นเพราะว่า ถ้าเกิดสมมุติเนี่ยคุณมีตังค์นะครับคุณกำตังไปซื้อเครื่องเลยราคาเต็มเลยไม่ติดโปรอะไรทั้งนั้นเลยคุณซื้อเครื่องในราคา 21,990 บาท นะครับอันนี้ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณมาใช้โปรตัวนี้เพราะว่าคุณต้องจ่ายทั้งหมด 27,000 คุณก็ต้องลองคิดว่ารายเดือนปัจจุบันของคุณเนี่ยคุณจ่ายรายเดือนอยู่ที่เท่าไหร่สมมติรายเดือนคุณจ่ายอยู่ที่500บาท อยู่แล้วนะครับ500บาทอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมาซื้อเครื่องพร้อมติดโปรเนี่ยมันคุ้มกว่า นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยรายเดือนเนี่ยอยู่ที่400ก็เพราะว่าถึงแม้คุณไปซื้อเครื่องราคาเต็มเนี่ยแต่ว่า ซื้อเครื่องราคาเต็มสมมติคุณไปซื้อเครื่องราคาเต็มนะครับผมแล้วคุณต้องจ่ายรายเดือนอีก500บาทเนี่ย มันรวมแล้วเนี่ยมันมากกว่าที่คุณไปซื้อเครื่อง ติดโปรนะครับผม นะเพราะว่านี้เนี่ยผมเฉลี่ยมาให้แล้วตรงนี้นะครับผมแต่ว่าการที่คุณซื้อเนี่ย คือถ้าเกิดคุณใช้ promotion เยอะหรือว่าคุณคิดว่าเฮ้ย promotion มันเยอะเกินไปคุณเน้นเรื่องเงินอย่างเดียวเลย1ปีเนี่ยถ้าคุณต้องการจ่ายน้อยที่สุดนะครับผมก็คุณต้องใช้โปรนี้ของโอเปอเรเตอร์เจ้าแรกนะครับผม มันจะจ่ายทั้งหมดแค่ 25,821 บาท ซึ่งเป็นราคาที่ถูกที่สุดนะครับผมแล้วเป็นราคาติดโปร ที่ก็โอเคนะเนี่ยเฉลี่ยแล้วรายเดือนอยู่ที่319 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งก็ ถือว่าถูกมากนะครับรายเดือนตรงนี้เนี่ยไม่ใช่รายเดือนที่หมายถึงไอ้นี่หักลบอะไรนะครับอันนี้เป็นรายเดือนที่สมมติว่าคุณซื้อเครื่องราคาเต็มแล้วคุณต้องจ่ายรายเดือนของคุณเนี่ยต่างหากเองนะครับอันนี้เนี่ยสำหรับโอเปอเรเตอร์เจ้าแรกนะครับผมก็คือเป็นราคา promotion ตัวนี้ตัวที่2ถ้าคุณคิดถึงเรื่องเงินอย่างเดียวเลยนะเรื่องเงินอย่างเดียวเลยก็คืออันนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าเฮ้ย ใช้โปรไม่ถึงนะครับอยากใช้โปรต่ำๆจังเลยผมไม่แนะนำนะครับผมเพราะถ้าเป็นโปรต่ำตัวเนี้ยจะเห็นว่าคุณจ่ายเงินไปแล้ว 25,825 บาทใน1ปีนะครับผมซึ่ง มันเกือบจะเท่ากับ 25812 กับโปรตัวนี้ซึ่งทำให้คุณแบบ ได้อินเทอร์เน็ตได้ค่าโทรอะไรเยอะกว่าอันนี้คุณก็ต้องไปบวกลบคูณหารเอานะว่าคุณอยากได้แบบไหนนะครับผมซึ่งผมไม่ขอพูดตรงนั้นเพราะว่า promotion ราคาของแต่ละเจ้าที่ให้มาเนี่ย เรื่องของแพ็กเกจการโทรค่าอินเทอร์เน็ตหรือว่า option เสริมอะไรต่างๆนะครับเช่นแบบ มีอย่างเช่นแบบ AIS เขาก็จะมีพวก อะไรนะพวกPlaybox อะไรของเขานะครับอย่าง dtac ก็มีแบบพวก Streaming อะไรพวกนี้พวกฟังจุ๊บฟรีอะไรอย่างนี้ไม่คิดค่าเน็ตอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่า True เนี่ยก็อาจจะมี เนี่ย True Point หรือว่า True อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับตรงส่วนนั้นนะ ก็จบไปนะครับส่วน Operator เจ้าที่2เนี่ยถ้าเกิดได้คิดในหลักการเดียวกันเนี่ยก็คือ คุณซื้อในราคาถ้าเน้นราคาอย่างเดียวเลยนะ Operator เจ้าที่2เจ้านี้เนี่ยถ้ารวม1ปีเนี่ย Operator เจ้านี้จะจ่ายน้อยที่สุดนะครับผมจะอยู่ที่ 24,751 บาทนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นการจ่ายน้อยที่สุดนะครับส่วนจะเป็นค่ายไหนเนี่ยคุณลองไปเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับผมว่าดูจากตัวเลขเนี่ยไม่ยากหรอกนะฮะผมไม่อยากจะไปพูดว่าของค่ายไหนนะครับมาฟ้องร้องผมเอา <laughs> นะครับอ่ะก็ลองไปดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะก็ อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าสำหรับตัวโอเปอเรเตอร์เจ้าสุดท้ายนะโอเปอเรเตอร์สุดท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเปอเรเตอร์เจ้านี้เนี่ย มันเท่ากับเจ้าแรกเจ้าบนสุดนะคุณอันนี้เนี่ยคุณต้องไปเทียบกันแล้วว่าคุณอยากได้ option เสริมตรงส่วนไหนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ถูกที่สุดเลย ก็คือเป็นเจ้าที่2นะครับอันนี้เนี่ยจะได้ราคาถูกที่สุดเราต้องเป็น promotion นี้นะก็คือถ้าดูเนี่ยถ้าดูคุณเน้นเรื่องเงินเนี่ย จะเป็น mark สีเหลืองนะครับอย่างผมเนี่ยผมอะใช้โทรศัพท์รายเดือนอะผม ผมใช้อินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วเพราะอยู่บ้านเราก็มีอินเทอร์เน็ตนะอยู่ที่ไหนมันก็แบบไปที่นู่นก็มี Wi-Fi ของ provider เจ้านี้ให้เกาะนะหลายๆอย่างเพราะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเรื่องของเน็ตเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ต้องการเยอะอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดมีไว้เยอะๆก็ดีนะครับบางคนเนี่ยต้องบอกว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถตัดสินใจแทนคุณได้นะครับผมยังไงเนี่ยไปลองบวกลบกันนะครับอันนี้เนี่ยเป็น ส่วนหนึ่งที่ ให้ละกันนะครับที่ให้มันแบบข้อมูลละกันนะครับผมก็ จริงๆเนี่ย คลิปของคราวที่แล้วเนี่ยสำหรับเจ้าตัว P30 Pro เนี่ยผม ตกหล่นไปนิดนึงนะครับผมว่าผมไม่ได้คิดไอ้เจ้า2เดือนสุดท้ายนะจริงๆแล้วแบบรีบทำคลิปไปนิดนึงก็เลยไม่ได้คิดนะครับผมก็จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าสังเกตดูเนี่ยเจ้าตัว P30 เนี่ย คุณจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยอยู่ที่เกือบ1ปีเนี่ยเกือบ 30,000 นะครับเห็นไหมครับว่าตัวเลขสมมติคุณใช้โปรสูงสุดเลยนะจะอยู่ที่ 27,000 นะครับ 27,319 นะครับซึ่งตัวเนี้ย โปร1299อ่ะทีนี้เนี่ยเรามา ย้อนดูที่ P30 Pro กันสักเล็กน้อยนะครับผมนะ อ่ะ สำหรับ P30 Pro นะครับผมเจ้าตัวนี้เนี่ย ซึ่งถ้าเกิดคุณเห็นว่าราคาที่คุณจ่ายต่ำสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 30,000 นะครับซึ่งถามว่ามันต่างกันไหมก็ต่างกันนะครับต่างกันอยู่ 3,000 บาทนะ ก็ อันนี้เนี่ยคือราคา1ปีที่คุณเสียนะครับในโปรสมมติอ่ะโปร1299ก็ได้อ่ะตัวนี้ 30,039 บาทนะครับ มาถ้าเราเปรียบเทียบโปรให้เหมือนกันเลย1299อย่างค่ายแรกเนี่ยเป็น1299โปรสูงสุดของเขาเป็น 27,000 ทีนี้เนี่ยมาดูที่ P30 เนี่ย ถ้าคุณจ่ายขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่1299ตัวนี้ คุณจ่ายที่ 32,000 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต่างกันอยู่ประมาณ 4,000 บาท นะครับซึ่งคุณก็ลองคิดดูแล้วกันว่า 4,000 บาทเนี่ยใน1ปีเนี่ยคุณจ่ายเพิ่มอีกแค่ 4,000 บาท นะครับคุณได้ตัว P30 Pro เลย อันนี้ไปลองคิดดูนะครับว่าคุณจะเลือกอันไหนหรือว่าคุณคิดว่าเฮ้ย 4,000 บาทมันก็เงินมันไม่จำเป็นคุณก็ตามสบายนะครับ หรือว่าเนี่ย ถ้าคุณจะเอาราคาต่ำที่สุดของ P30 เนี่ยก็อยู่ที่ตัวนี้นะครับถ้าคุณเน้นราคาเลยจะเห็นว่าถ้าราคาโปรโมชั่นเนี่ยมันได้ค่าเครื่องถูกกว่าผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันคิดได้อย่างนี้นะผมเลยสงสัยว่าผมคิดผิดหรือเปล่านะครับแต่ ผมก็ดูเช็คกลับไปเช็ค2รอบนะก็ไม่น่าคิดผิดนะและสำหรับตัวนี้ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางหนึ่งแล้วกันนะครับให้เป็นตัวเลือกนะครับผมว่า คุณจะเลือกยังไงเนี่ยลองไปบวกลบคูณหารของคุณแล้วไปลองดูจากลักษณะการใช้งานของคุณก่อนละกันนะครับว่าคุ้มไหมนะครับสำหรับเจ้าตัว p30 หรือ P30 Pro นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ไปจับตัวจริงมาแล้วผมรู้สึกว่ามันยัง ไม่ว้าวสำหรับผมเพราะว่าผมเนี่ยจะเน้นงานวิดีโอเป็นหลักนะครับผมมันมีบางอย่างที่ผมอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับผมนักนะครับซึ่ง ก็แล้วแต่ละกันผมไม่ขอพูดแล้วกันแต่จริงๆผมก็อยากได้นะเพราะว่าผมเอามาคำนวณเปรียบเทียบแล้วเนี่ย ราคาเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกับคุณ ได้ราคาในเครื่องคือถ้าเกิดคุณซื้อราคาเต็มพร้อมโปรเนี่ยเหมือนกับคุณได้ เครื่องไปแล้วก็แบบคุณได้โปรโมชั่นใช้งานไปฟรีๆเลยล่ะนะถ้าเปรียบเทียบตามในนั้นนะแต่ถ้าเกิดคุณมาใช้ p30 เนี่ยคุณอาจจะต้องเสียเพิ่มนิดหน่อยนะครับผมก็ลองคิดคำนวณดูแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับผมแล้วผมจะทำอย่างนี้เนี่ยออกมาเรื่อยๆถ้าเกิดว่ามันราคาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะครับหลังจากช่วงเปิดตัวโปรโมชั่นเนี่ยผมก็อาจจะเอามาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ